บี จะให้อาหารปลาไหม
เมื่อกี้ย่าเบบีถือกระเป๋ามาไหวก็หนักเลยเนี่ยถือไม่ไหวเลยเนี่ยจะตังมาไหว อยู่บนดอยให้มาไหวก็หนัก
หรอ
มันจะเล่นไหมเนี่ย
ข้าวหอมรู้ไหมน้ำลายอ่ะใส่พี่พี่รัตอ่ะเต็มเลยนะ แล้วก็ไม่ลบหลู่
แต่งมงายฉันก็ไม่เอานะ เขาจะถ่ายทำไมนี่
องค์ใหญ่ไหมบีพญานาคใหญ่เปล่า พี่หนุ่มอ่ะ
ลองมา
ถึงแล้ว ทำไมพักบ่อยจัง เจ๊เขาว่าไงบ้างอ่ะ
เดี๋ยว
เขาให้ทำมันวิ่งเร็วมากเลยอ่ะพี่หนุ่มตัวนั้นอ่ะ
โอ้ย ยายาว่ามันเดี๋ยวไปเบียดตรงน้ำมันไหวมาเต้น
หอยหอยขมต่อไปชีวิตจะไม่ขืนขมอีกต่อไป
มันก็ร้อนอ่ะ
เฮ้ย
อย่างอะไรอ่ะ หอยอะไรอ่ะ
หอยขม
ฮะ
หอยขม พญานาคเป็นพยานด้วยเธอข้าวหอมมาไปไหนแล้วอ่ะ
แล้วเนี่ย
เดี๋ยวปะเรารอด้วยกัน จ้ะ อุ้ยเสื้อเขาก็เปื้อนนะดิ พี่เจียวรอดแค่ตัวใหญ่ก็ได้ ตัวตัวเล็กไม่ต้องรอด มันมันกว้างอยู่อันเนี้ย อันเนี้ยพี่จิ๋วรอดได้ รอดเลย ต้องรอดให้ครบทุกทุกอันนะหอมเอาหอมมาเร็วตามหน้ามา
อันเหรอ
เออ
แล้วสำเร็จแล้วว่าไม่สนตกใช่ไหม
สำเร็จไหม
ใช่ไหม เขาบอกให้มันครบแล้ว
อุ้ยบีบี มีมีลูกพญานาคด้วยดูดิ มีลูกแก้ว
แล้วไม่ฝนตกใช่ไหม
จ้า
ใช่ไหม
จ้า
เราลงแล้วเนี่ย ว่าอะไรลูกใหญ่ๆอ่ะ ทำเลยยังอ่ะยังไม่
ยังเลย ฝนลงแรงแล้วเหรอ รีบเร็ว เรารอดตอนที่ฝนลงแรงด้วยนะ ฝนตกแรงแล้วจะรอดทันไหมเนี่ย พี่จิ๋ว ไปแล้วพี่บีเดินเข้าไปแล้ว พอแล้ว เด็กดื้อ ตั้งใจก่อนตั้งใจก่อน อุ้ยเข้าเฉย เข้าแต่ไม่รู้เข้าวันไหนแต่เข้ามาเลย
เฮ้ยไม่มีข้าวเหรอ
เยี่ยมเยี่ยมเข้า
แสดงบีบีกิน
บีบี บีบีแม่นมากเลย ดื้อไหมเราอ่ะ ทำไมเละอย่างนั้นอ่ะ ทำไมบีบีทำเละจังเลยอ่ะ เดี๋ยวทิ้งมั่วตัวนะ เอาลูก พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ เดินไปเลย เดี๋ยวเราไปไว้ข้างบนอันเนี้ย อย่าลืมท่องด้วยนะ ท่องนี้จบแล้วก็รอบอีกทีนึงก็ท่องใหม่ กินขึ้นบนรถค่อยกิน พี่รัฐไปไหนอ่ะ ไหนอ่ะ